สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้เรามาต่อกันในคาบที่ สิบสี่ นะครับ เนื้อหาของคุณครูวันนี้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นมุมภายในและก็มุมภายนอกอ่ะมุมที่เกิดจากเส้นขนานสองเส้น แล้วก็เส้นตัดขวางมาตัดใช่ไหมครับ ก็จะเกิดเป็นมุมภายในกับมุมภายนอก แบบที่หนึ่งนะ แล้วสองเส้นที่มุมที่เกิดจากเส้นขนานสองเส้น แล้วก็มีเส้นตัดขวางตัดใช่ไหมครับ จะเกิดเป็นมุมแย้งภายในและก็มุมแย้งภายนอก ซึ่งสองเรื่องเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์กันนะครับนะ มีมุมภายในมุมภายนอกก็จะมีมุมแย้งภายในและก็มุมแย้งภายนอก ไปดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือมุมภายในกับมุมภายนอก นักเรียนจะต้องแยกให้ได้นะครับว่าไหนคือมุมภายในแบบไหนคือมุมภายนอก นักเรียนมาพิจารณารูปนี้ก่อนครับ เส้นสองเส้นก็คือเส้นตรง อี เอฟ กับเส้นตรง จี เอช เนี่ยสองเส้นนี้ใช่ไหมครับสองเส้นสีดำเนี่ย ถูกส่วนถูกเส้นตรง ซี ดี เนี่ยตัด ซึ่งเส้นนี้เป็นเส้นตัดขวางอ่าความรู้ครั้งที่แล้ว อันนี้คือเส้นตัดขวาง เห็นไหมความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เส้นนี้คือเส้นตัดขวาง ตัดเสร็จปุ๊บก็จะแบ่งมุมออกมาเป็น สองกลุ่มด้วยกัน ก็คือมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางใช่ไหมครับ ครั้งที่แล้วนะ คราวนี้เรามาหามุมภายในและมุมภายนอกบ้าง เปลี่ยนใหม่ อันนี้เราไปดูว่า ไหนล่ะเป็นมุมภายใน ไหนล่ะคือมุมภายนอก มุมภายในนะครับนะคุณครูจะบอกไว้เลยว่ามุมภายในก็คือมุมที่อยู่ภายในเส้นขวาง เอ้ยโทษ ภายในเส้นขนาน เส้นขนานสองเส้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ มุมที่อยู่ข้างในอะครับ เนี่ยมีเส้นขนานเนี่ย เส้นข้างใน คุณครูมองเส้นขนานเนี่ยเป็นเหมือนคลอง เป็นเหมือนลำคลอง ก็คือมันอยู่ในลำคลองนั่นเองเนี่ย เนี่ยครับ นี่คือเส้นขนาน เส้นขนานสองเส้นเนี่ย มุมที่อยู่ ในเนี้ย มุมที่อยู่ในเนี้ย นี่แหละเขาเรียกว่ามุมภายใน ส่วนที่อยู่ด้านนอกที่อยู่นอกเป็นมุมภายนอกนี่เมนแบ่งแบบนี้นะครับนะ หาเส้นขนานให้เจอ แล้วก็ดูให้เจอว่ามุมที่มันอยู่ภายใน ของเส้นขนาน นะครับ นั่นแหละคือมุมภายในอ่ะเรามาดูกันเลย มุมภายในที่จะเกิดขึ้นก็จะมีมุมสาม อ่ามุมสาม มุมสี่ มุมห้า และก็มุมหกเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่ามุมสามมุมสี่มุมห้าและมุมหกเป็นมุมภายในอ้าวได้แล้วครับมุมภายในได้แล้วสี่มุมเป็นมุมภายในที่เหลือที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็นมุมภายนอก มีมุมหนึ่ง มุมสอง มุมเจ็ดมุมแปดเป็นมุมภายนอกนักเรียนแยกได้นะครับระหว่างมุมภายในกับมุมภายนอกมุมภายในก็คืออยู่ข้างในส่วนมุมภายนอกก็คืออยู่ด้านนอก เรียกว่า มุมภายในและก็มุมภายนอกนะครับนะได้นะใครกำลัง สับสนกด stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับนะ อ้าวไปต่อ รูปถัดไป อ่า รูปถัดไป เช่นเดียวกัน เรายังหามุมภายในและมุมภายนอกอยู่นะครับนะเส้นสองเส้นอ่าเส้นสองเส้นนี้ไม่ได้ขนานกันอ่ะเป็นเส้นสองเส้น แล้วมีเส้นตัดขวางตัดเพื่อนตัดเนี่ยเส้นสองเส้นเนี้ยมีหนึ่งเส้นที่ไปตัด นี่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยเรียกว่าเส้นตัดขวาง เส้น ตัดขวาง เส้นตัดขวางนี้ตัดปุ๊บทำให้เกิดมุมแปดมุมแปดมุมอ่าสังเกตซิมุมไหนคือมุมภายในมุมภายในก็คือมุมที่มันอยู่ด้านในของเส้นสองเส้นที่ถูกเส้นตัดขวางตัดนั่นเองอ่าอยู่ในในลำคลองเนี่ยสมมุติว่านี้คือลำคลองเนี่ยมันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเนี้ยมีเส้นอะไรบ้างไม่มีมุมไหนบ้างก็จะมีมุมสองมุมสี่มุมห้ามุมเจ็ดมุมสองมุมสี่มุมห้ามุมเจ็ดเป็นมุมภายใน และ มุมหนึ่งมุมสามมุมหกมุมแปดเป็นมุมภายนอกอ้าวดูมุมภายในใช่ไหมครับนี่มุมภายในคือมุมที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นมุมภายในส่วน มุมสามมุมหนึ่งมุมสามมุมหกมุมแปดเป็นมุมภายนอกนะครับนะเห็นไหมครับนะเราแยกได้แล้วว่าระหว่างมุมภายในกับมุมภายนอกเนี่ยมันอยู่อย่างไรนะครับมุมภายในก็คือมันอยู่ภายในเส้นสองเส้นที่ถูกเส้นตัดขวางตัดนั่นเองนะครับนะส่วนมุมภายนอกก็คือเส้นมุมที่อยู่ภายนอกเส้นสองเส้นที่ถูกเส้นตัดขวางตัดเนาะ ต่อไป ไปดูต่ออ่าไปดูแบบฝึกหัดย่อยอันแรกก่อนนะครับนะ เขาบอกว่ามุมใดบ้างเป็นมุมภายในและมุมภายและมุมใดบ้างเป็นมุมภายนอกดูรูปที่หนึ่งเลยครับสังเกตรูปที่หนึ่งเส้นสองเส้นนี้เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เนี่ยเป็นเส้นสองเส้นที่ถูกเส้นตรง อี เอฟ ตัดขวางเพราะฉะนั้น มุมที่อยู่ภายในเส้นตรงภายใน เส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเรียกมุมสี่มุมนี้ว่ามุมภายในใช่ไหมครับอ้าวสรุปเลยมุมภายในของเราก็คือมุมสอง มุมสาม มุมห้า และก็มุมแปดนั่นเองมีอยู่ทั้งหมดสี่มุมส่วนมุมภายนอกก็จะมีมุมหนึ่ง มุมสี่ มุมหก และก็มุมเจ็ดเป็นมุมภายนอกได้แล้วข้อที่หนึ่งต่อไปข้อที่สองครับสังเกตรูปนี้สิครับรูปนี้ เส้นส่วนของเส้นตรง อี เอฟ กับส่วนของเส้นตรง จี เอช ถูกเส้นตรง ไอ เจ ตัดขวางเกิดมุมแปดมุมมีมุมภายในและก็มุมภายนอกดังนี้มุมภายในก็คือมุมสามมุมสี่มุมเจ็ดมุมแปดอ่ามุมสาม มุมสี่ มุมเจ็ดและก็มุมแปดนั่นเองส่วนมุมภายนอกก็จะมีมุมหนึ่ง มุมสองมุมห้าและก็มุมหกนั่นเองเป็นมุมภายนอกเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มุมภายในและก็มุมภายนอกจบเรื่องที่หนึ่งรู้จักมุมภายในและก็มุมภายนอกแล้วต่อไป เราก็มาดูต่อว่าแล้วที่เขาบอกว่าเป็นมุมแย้งภายในกับแย้งภายนอกเนี่ยมันอยู่อย่างไรใช่ไหมครับมันคงใช้เรื่องเมื่อกี้อยู่นะรู้จักมุมภายในและมุมภายนอกเสร็จปุ๊บไอ้เจ้ามุมภายในมันก็จะมีมุมแย้ง มุมภายนอกก็จะมีมุมแย้งเช่นเดียวกันอ่ะเรามาดูต่อนะครับ จากรูปนี้ เส้นตรง เอ็ม เอ็น กับเส้นตรง อาร์ เอส เนี่ยมีเส้น ตรง พี คิว เนี่ยตัดขวางทำให้เกิดเป็นมุมแปดมุมเกิดเป็นมุมภายใน และมุมภายนอกมุมภายในก็มีมุมสามมุมมุมสองมุมสามมุมห้ามุมแปดมุมภายนอกก็มีมุมหนึ่งมุมสี่ มุมหกมุมเจ็ด เรามาดูคำว่าแย้ง กันดีกว่าแย้งก็คืออยู่ ฝั่งตรงข้ามสลับกันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะตรงข้ามตรงข้ามเหมือนมุมอะครับอยู่คนละมุมมากันอ่า จากมุมหนูดูจากมุมภายในสี่มุมนี้นะครับสอง สาม ห้า แปดมุมที่เป็นมุมแย้งกันก็คือตรงนี้ครับหนูดูมุมสองเห็นไหมครับมุมสองเป็นมุมภายใน และกลุ่มมุมแปดก็เป็นมุมภายใน แล้วมุมสองกับมุมแปดเป็นมุมที่เป็นมุมแย้งภายในก็คืออยู่กันคนละฝั่งกัน อยู่กันคนละฝั่งกันเนี่ยคนละฝั่งกัน อยู่กันคนละฝั่งกัน ทำไมคุณครูเรียกว่าคนละฝั่งหนูดูเส้นตัดขวางเป็นหลักครับเห็นไหมครับเส้นตัดขวางเนี่ยเป็นเส้นแบ่งมันจะอยู่มันอยู่ภายในกันก็จริงแต่มันอยู่คนละฝั่งเส้นตัดขวางกันนี่มันอยู่คนคนละฝั่งเส้นตัด มันอยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางกันเป็นมุมแย้งภายในเป็นมุมภายในแล้วก็อยู่คนละฝั่งกัน มันจึงเรียกว่ามุมแย้งภายในแย้งกันก็คือคนละฝั่งกันเองอ่าเพราะฉะนั้นมุมสองกับมุมแปด เป็นมุมแย้งภายในต่อไปมุมภายในมีอีกสองมุมก็คือมุมสาม มุมสาม กับมุมห้า เป็นมุมภายในทั้งคู่แต่อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางเราจึงเรียกมุมสามกับมุมห้านี้ว่า มุมแย้งภายในเช่นเดียวกับมุมสองและมุมแปดเห็นไหมครับมันเป็นมุมภายในแต่อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางจึงเป็นมุมแย้งภายในนะครับต่อไป มุมแย้งภายนอกล่ะก็ไปดูมุมที่มันอยู่ข้างนอกมุมที่อยู่ด้านนอกก็จะมีมุมหนึ่งมุมสี่มุมเจ็ดมุมแปดใช่ไหมครับมุม ที่อยู่ข้างนอกก็จะเป็นมุมที่อยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางเช่นเดียวกันก็จะเป็นมุมหนึ่ง นี่ ขีดสองขีดมุมหนึ่งกับมุมเจ็ด เป็นมุมภายนอกและก็อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางเราจึงเรียกว่ามุมแย้งภายนอกอ่ามุมหนึ่งกับมุมเจ็ด เป็นมุมแย้งภายนอกและ มุมสี่ เนี่ยมุมสี่กับมุมหกเป็นมุมภายนอก และอยู่คนละฝั่งของเส้นตัดขวางจึงเรียกมุมนี้ว่ามุมแย้งภายนอกอ่ามุมสี่กับมุมหก เป็นมุมแย้งภายนอกนะครับนะเพราะฉะนั้นในระหว่างมุมภายในก็จะมีมุมที่อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางเราจึงเรียกว่ามุมแย้งภายใน และมุมภายนอกที่อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางเราก็เรียกว่ามุมแย้งภายนอกนะครับนะ คุณครูว่า เราต้องไปดูในตัวอย่างนะครับนาทำไปพร้อมๆกันเราจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะแบบไหนที่เรียกว่ามุมแย้งภายในแบบไหนที่เรียกว่ามุมแย้งภายนอกนะครับนะ เราไปดูตัวอย่างตัวต่อไปก่อนที่จะไปแบบฝึกหัดเนาะตัวอย่างตัวอย่างนี้อ้าวรู้จักมุมภายในและมุมภายนอกแล้วใช่ไหมมุมภายในก็คือมุมที่อยู่ข้างใน มุมภายนอกก็คือมุมที่อยู่ด้านนอกนะครับนะเสร็จปุ๊บเรามาหามุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกกันดีกว่าอ้าวมุมภายในก็จะมีมุมสองมุมสามมุมหกมุมเจ็ดนี่คือมุมภายใน แต่ว่ามันอยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางเราก็จะเรียกมุมสอง เราจะเรียกมุมสอง กับมุมเจ็ดนี้ว่ามุมแย้งภายในเพราะมันอยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางมันอยู่กันคนละฝั่งนะมุมสองกับมุมเจ็ดนะครับนะเราเรียกว่ามุมแย้งภายในและมุมสาม กับมุมหก ก็เป็นมุมภายในแต่อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางเราเรียกว่ามุมแย้งภายในอาจจะคุยถูกนะจะคุยถูกนะครับอยู่กันคนละฝั่งก็คืออยู่กันคนละด้านเลยตรงข้ามกันนะครับอยู่กันคนละฝั่งแล้วก็ตรงข้ามกันต่อไปภายมุมมุมภายนอกบ้างละมีมุมสี่มุมห้า ขอโทษมุมหนึ่งมุมห้ามุมสี่มุมแปดอ่าไปดูที่มุมหนึ่งก่อนมุมหนึ่งนี้ อยู่กันคนละฝั่งกับมุมแปดอ่ามุมหนึ่งกับมุมแปดเป็นมุมภายนอก และก็เป็นมุมที่อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวางเราจึงเรียกว่ามุมแย้งภายนอก สุดท้ายมุมห้า กับมุมสี่เป็นมุมแย้งภายนอก เป็นมุมภายนอก เป็นมุมที่อยู่กันคนละฝั่งของเส้นตัดขวาง เราจึงเรียกว่ามุมแย้งภายนอกนั่นเองนะครับนะนี่สรุปไปด้านล่างเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ อันนี้เราไปดูในตัวอย่างกันสักหน่อยอ่าในตัวอย่างเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยบอกว่ามุมไหนเนี่ยเป็นมุมแย้งภายใน และมุมไหนเป็นมุมแย้งภายนอก นักเรียนจะต้องจับคู่นะครับ นักเรียนจะต้องจับคู่ก็คือบอกว่ามุมไหนกับมุมไหน และมุมไหนกับมุมไหนนะครับนะข้อที่หนึ่ง มุมแย้งภายในเขาถามถึงมุมแย้งภายในหนูก็ต้องดูมุมภายใน มุมภายในมีสี่มุม แล้วไหนล่ะเป็นมุมแย้งคู่แรกคือมุมสองกับมุมแปดนั่นเองหนูก็เขียนว่ามุมสอง กับ มุมแปดอ้าวคู่แรกเจอแล้วครับมุมสองกับมุมแปดเป็นมุมแย้งภายในอีกคู่หนึ่งก็คือมุมสาม กับมุมห้านั่นเองเป็นมุมแย้งภายในภายในมีสี่มุมเราจะจับคู่มุมแย้งภายในได้สองคู่นั่นเองนะครับนะสรุปใหม่ครั้งหนึ่งคือมุมสองกับมุมแปดและมุมสามกับมุมห้าต่อไปอีกสี่มุมที่เหลือเป็นมุมภายนอกใช่ไหมครับมุมภายนอกก็จะมีมุมแย้งเช่นเดียวกันมุมภายนอกที่เป็นมุมแย้งกันก็คือมุมหนึ่งกับมุมเจ็ด มุมหนึ่ง กับมุมเจ็ดเนาะและก็มุมสี่กับมุมหกนั่นเองนะครับนะเป็นมุมแย้งภายนอกนั่นคือสรุปของข้อที่หนึ่งต่อไปไปดูข้อที่สองข้อที่สองเช่นเดียวกันครับสังเกตมุมครับมีมุมภายใน และก็มุมดับภายนอกมุมภายในที่เป็นมุมแย้งกันก็คือมุมสาม กับมุมหกอ่าและมุมสี่ กับมุมห้า นั่นเองอ่านี่คือมุมภายในที่เป็นมุมแย้งกันเราเรียกว่ามุมแย้งภายในต่อไปเรามาดูมุมแย้งภายนอกครับมุมแย้งภายนอกก็คือมุมภาย มุมภายนอกใช่ไหมครับมุมภายนอกที่เป็นมุมแย้งกันก็จะมีมุมหนึ่งกับมุมแปดอ่ามุมหนึ่ง กับมุมแปด และมุมสอง กับ มุม เจ็ดนั่นเองก็จะเป็นมุมแย้งภายนอกนะครับนะอ้าว เราก็จะทราบแล้วเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ของป ห้า เนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันก็คือมุมภายในมุมภายนอกเมื่อรู้จักมุมภายในกับมุมภายนอกหนูก็จะได้รู้จักมุมแย้งภายในและก็มุมแย้งภายนอกนะครับนะหวังว่าแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปนักเรียนจะสามารถแยกออกนะครับนะว่าไหนเป็นมุมภายในไหนเป็นมุมภายนอกแบบไหนเรียกว่ามุมแย้งภายในและแบบไหนเรียกว่ามุมแย้งภายนอกนะครับนะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไว้นะครับนะแล้วก็นำมาส่งคุณครูตามวันเวลาที่กำหนดนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ